ไว้ว่า ประเทศนี้ คนที่จะยิ่งใหญ่ได้ก็คือคนที่ออกคำสั่ง เท่านั้น ทุกคนจะต้องทำตามคำสั่ง
ไม่ไม่ใช่ครับ ประเทศนี้ค่าของคนอยู่ที่คนของใครครับ
ประเทศนี้ค่าของคนมันอยู่ที่คนของข้า
ไม่ไม่ใช่ครับ ประเทศนี้อยู่ค่าของคนอยู่ที่ขนของให้ใครอยู่ๆยาไอยาอะไรนะยาเคเนี่ย คุณแก้อะไรเนี่ย คุณแก้กฎหมายเลยเหรอ คุณแก้กฎหมายการครอบครองยาเสพติดเลยเหรอ คุณจัด division ใหม่ให้เลยเหรอ แล้วลืมกัญชากูได้ยังไง จานจบเลยจานจบเลย
อ่ะ
พอดีด้านนี้มันเป็นสีขาวอยู่ เดี๋ยวผมขอให้ทุกคนไปต่อกับพาพื้นที่ข้างนอก แล้วเดี๋ยวทุกคนหาพักพวกขนเรือดำน้ำออกไปข้างนอกเจ้าของพื้นที่เขาไม่ให้เราอยู่แล้ว เรามาผิดงานนะขอโทษด้วยวันนี้เราเรียนนักศึกษานอกอาจารย์อาจารย์ขอบคุณมาก
ครับ
อาจารย์ชื่ออะไรครับเนี่ย
อ่ะ ทวีครับ
ขอบคุณมากครับอาจารย์
ขอบครับ
อ่าก่อนที่เราจะจบกันนะครับ
จบศิลปะการแสดง
ผมขอนิดนึงครับข้างหลังครับขอทีมงานที่มานะครับหรือใครก็ได้นะครับถ้าการเมืองดีครับพรรคการเมืองพรรคการเมืองก็เหมือนเซลล์ขายของนะฮะถ้าคุณหาเสียงไว้แล้ว คุณได้คะแนนเสียงเข้าไปแล้ว แล้วคุณไม่ทำตามนโยบายอะไรเลยเนี่ย แล้วคุณชนะเนี่ย สมัยหน้ามึงจะเลือกเขาอีกไหมสามนิ้วนะครับ
ขอ
ดังๆนะครับ ทุกคน มือสั่นมือสั่นได้รับพลัง
ขอเสริมนิด
ครับอาจารย์
ไม่มีคนดีที่ไหนในโลก
อาจารย์อาจารย์จบจบคลาสอาจารย์แล้ว
ที่จะมาเป็นได้
ตอนนี้คลาสรุ่นพี่แล้วเดี๋ยวไปเจอข้างนอกผมผมทนไม่ได้ที่ผมเห็นสีขาว
โอเค โอเค
ผมทนไม่ได้เดี๋ยวต้องมีคนสีข้างนอกกันอนุทิน ดังกว่านี้หน่อย
อนุทิน
อนุทิน ยังไม่พออะขอดังอย่างนี้หน่อยอนุทินหกต้นกูอยู่ไหน หกต้นกูอยู่ไหน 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 เพื่อผู้ป่วย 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 เพื่อสันทนาการ เพื่อสันทนาการ ในปี 2030 ในปี 2030 กัญชาถูกกฎหมายที่นี่ได้ยัง กัญชาถูกกฎหมายที่นี่ได้ยัง หรือพวกมึงจะสนับสนุนให้ทุกคนดูดเคเอาใช่เหรอยาเคใช่เหรอ ขอบคุณมากนะครับ